องค์หญิงจะคิดไปเองพระเจ้าค่ะ
ก๊อกน้ำอยู่ไหนก็ไม่รู้องค์หญิง
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
ไป
ไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้ทำไมไม่เป็นล่ะ
โอ้ยหญิงปวดท้อง ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นมั้ง
ไม่ใช่ปวดแบบนั้น
ปวดอะไรไม่ได้
หญิงเจ็บท้องเหมือนจะคลอดลูก
จะคลอดลูก
โอเค
เฮ้ย
โอ๊ย
ไอ้ชินจังโอ้ยหญิงจะคลอดลูก
ใคร
คิ้วมือเหมือนชินจังโอ้ย โอเค พระไทยเย็นไหมครับเดี๋ยวก็มองฉันดูให้หมอตำแยมาช่วย
มันเจ็บปวดปวดร้าว ปวดร้าว คราวจะคลอด ระทวยทอด โอ นาถ หวาดผวา ใจแม่จะขาดแล้
อย่าแอบดู
วจะขาดแล้วแก้วตา
หญิงไม่เอาเข้า
แม่แทบวาย ชีวา
อย่าแอบดูนะ
ช่วยทีโอ๊ย
เอาเลยครับ ไม่รู้ว่าองค์หญิงหรือใครจะคลอดลูกกันแน่ หมดเสกถามน้องเต่าที่ใครคลอด
เฮ้ย เป็นไงบ้าง เป็นไง
ขอเลยใช่ไหม
เฮ้ย องค์หญิงคลอดไม่ใช่มึง
โอ๊ย
เป็นไงบ้างไปด้วยค่ะ
ลูกของหญิง
เฮ้ยเอาผ้ามาคลุมเร็วเดี๋ยวเด็กโดนฝน เด็กโดนละอองฝนแล้วเร็ว
คลอดแล้วนะครับปลอด
ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
มาคุมมาคุม
โอ๊ย
เด็กปลอดภัยแล้วค่ะ
เด็กปลอดภัยดีพระเจ้า เฮ้ยแกคุมฉันทำไมวะ
เอ้า ก็ บอกให้เอาผ้าคลุมไง
ให้คุมเด็ก
ก็ไม่บอก
ไอ้แกกินแตงโมแล้วไม่จ่อย
แล้วลูกของฉันน่ะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายล่ะจ๊ะ
อะไรนะ
เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
เด็กลูกของหญิงนะเป็นผู้ชายพระเจ้าค่ะ
แล้วรู้ได้ยังไงล่ะ
อุ้ยดอกจำปีแหลมเปี้ยวเลย กระดุกกระดิกด้วย
เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
นิ้วมึงไงนะ
นางมณีนุชครับ แอบดูครับตัวหาเรื่อง อาทุเดี๋ยวถ้ามันเดินไปเยี่ยวให้หมากัดแม่มัน
ชาตินี้เราทั้งสอง คงมีบุญวาสนาน้อยนัก เมื่อลูกเกิดมาลืมตาดูโลกเราก็จะต้องจากกันแล้ว พระมเหสวน ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านแล้ว ท่านฆ่าหญิงซะเถอะ
องค์หญิง กระหม่อมฉันรู้อยู่เต็มอกว่าองค์หญิงเนี่ยไม่ได้เป็นคนมีชู้แน่นอน ถ้ากระหม่อมฉันฆ่าองค์หญิงตาย ก็เป็นบาปติดตัวกระหม่อมฉันไปด้วยเอางี้ดีกว่าองค์หญิงกระหม่อมฉันจะให้องค์หญิงหนีไปและที่สำคัญเลยองค์หญิงห้ามกลับมาที่นี่อีกเด็ดขาดนะพระเจ้าค่ะรีบหนีไปก่อนจะมีคนมาเห็นเข้าองค์หญิง
ใจท่านทั้งสองมากหากแม้ว่ามีโอกาสหญิงจะกลับมาตอบแทน คุณท่านนะ
รีบออกเดินทางพระเจ้าค่ะ
ไปหญิงรีบเดินทางแล้วค่ะ
เฮ้ย มึงรีบตามมาดูองค์หญิงให้เดินทางให้ปลอดภัยที่สุดส่วนกูจะตามหาไอ้เพชรนินจับตัวมาลงโทษให้ได้ไป